สวัสดีครับพบกับสมชายนะครับวันนี้จะมาพูดในหัวข้อ ขังพืชประเทศไทย หรือว่าขังพืช นักโทษเทวดาชั้นที่ 14 วันนี้ เราก็จะมาพูดกว้างๆนะครับ ไม่สามารถที่เจาะจงประเด็นได้ แต่ว่าผมจะให้แนวคิดและก็ วิธีคิด ในคนรุ่นใหม่ นะครับ ว่า ขังพืดทักษิณไปเลยเอาชัดๆเมื่อ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ เทวดาชั้นที่ 14 จะเข้ามาประเทศไทย ก็ เป็นที่รู้กันนะครับ ว่าใคร ช่วยใครก็รัฐบาลที่แล้วนั่นแหละเป็นคน นำเข้ามานะครับน่าจะมีการดูแล้วก็ตกลงกันล่วงหน้าอยู่แล้ว และทำไมจึงมาขังพืช เทวดาชั้นที่ 14 ช่วงนี้ ก็เราจับสัญญาณหลายๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัยหรือสว ก็ตั้งเขาจะอภิปราย โดยไม่มีการลงประชามติ และก็เห็นสื่อหลายๆทาง ก็พูด ในหลักนิติรัฐนิติธรรม ซึ่งผมก็อยากบอกคนรุ่นใหม่ว่า ก่อนหน้านี้เราเคยได้สักครั้งไหม นะครับ อันนี้ โดยความคิดส่วนตัว ผมก็ อยาก ถือว่าเป็น ชัยชนะแค่แง้มประตู นะครับขอให้มัน หลักนิติรัฐหลักนิติธรรม ให้เหมือนครั้งก่อนๆที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะครับเอาให้เห็นกันจะๆเหมือนสมัยก่อนนะครับอันนี้ พูดด้วยความสะใจแล้วก็ ด้วยความมีประสบการณ์ที่ พบที่เห็น และก็อาจจะเจอบ้าง โดยส่วนตัวก็อาจจะเจอบ้างแล้วก็ มองเห็นแล้วก็ทะลุปรุโปร่ง นะครับ นี่ก็หลักนิติรัฐนิติธรรมของเรา มันถูก แบบไม่มีมาตรฐานมาในระยะ 20 ปีนี้เราก็จับสัญญาณได้ นะครับ ในที่นี้ ไม่อยากจะชวน คนรุ่นใหม่หรือหัวก้าวหน้า ออกมาสนับสนุน แต่ขอให้ท่านวิพากษ์วิจารณ์ไปเลยนะครับอันนี้เป็นความสะใจส่วนตัว แล้วเราเมื่อก่อนเราก็มีประสบการณ์อยู่แล้วจากไทยรักไทย หลังจากที่ อุดมการณ์หรือแนวความคิดเราก็พูดก็ว่า หลายๆเวทีก็พูดว่าเราสู้อยู่กับใคร แล้วเป็นไงช่วงนี้ นี่ ถ้าเราจะ ให้มันการเมืองมันนิ่งหมายถึงว่าขึงพืชไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ถ้าขึงพืชไม่สำเร็จก็จะ พอที่จะ ขอให้คดีอะไรต่างๆให้มันน้อยลงไม่ใช่ว่าคดีทางการเมืองจะเพิ่มขึ้นเหมือนทุกวันนี้เอาละเราก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมว่าการที่จะฟื้นฟู หัวจิตหัวใจความร้าวลึกไม่ว่าจะของคนเสื้อแดงหรือว่าคนเสื้อเหลืองหรือว่าหลายๆสีก็แล้วกัน ที่ โดน ความเจ็บช้ำน้ำใจ คล้ายๆว่าโดนกระทำย่ำยีมาทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากพูดถึง แต่เป็นว่ามันประตูบานแรกได้แง้มเข้าไป เราสังเกตได้ยังไงเราสังเกตได้โดยที่ คนที่ออกมาต่อต้านหรือเคลื่อนไหวไม่ว่าจะกลุ่มต่างๆหรือแม้กระทั่งสวที่ จะขอล่ารายชื่อ84รายชื่อที่จะออกมาอภิปรายโดยไม่มีการประชามติก็ช่างผมมองว่ามันเป็นการ ขังพืชคือไม่ให้ มีการผิด ดิวหรือข้อเงื่อนไขต่างๆและเป็นการกดไว้นะครับ ช่วงนี้ขอให้ทุกท่านใจเย็นๆไม่ว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดง ต่อไปอนาคตผมก็ พอจะ มีความคิดว่าน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นนะครับทั้งสองฝ่าย น่าจะมี ไม่ว่าจะนิรโทษกรรมความผิดทางด้านการเมืองต่างๆ ก็น่าจะเคลียร์ได้แต่ตัวนี้ปัญหานี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน ว่าจะผ่านการ ขึงนี้ไว้นานเท่าไหร่ นะครับ ฝ่ายที่เขาตรวจสอบ เรามองออกเราเห็นทันทีว่า เขาไม่ได้พูดถึง คน ที่ช่วยเหลือตัวใหญ่ๆเขาพูดถึงแต่ว่าข้าราชการชั้นสูงที่ไม่ว่าจะเป็นราชทัณฑ์หรือว่าอัยการอะไรประเภทนี้ ออกมาข่มขู่ว่าอาจจะมีการ ผิดมาตรา 157 บ้าง ข่มขู่หลายๆอย่าง จริงๆถ้าถูกต้องตามความคิดของผมนะทำไมเขาไม่กล่าวถึง ระดับที่ คนที่เปิดทางให้กลับมา ก็คือ การดิวนั่นแหละ แต่ทำไมเขาเอ่ยถึงแค่ข้าราชการชั้นนี้นะครับ แค่นี้เราก็น่าจะมองออกแล้วสำหรับคนไทย เอาละเมื่อทุกอย่าง มันนิ่งขึงพืช ไว้แต่บางที อิทธิฤทธิ์หรือ จะเป็นเทวดาอย่างที่แท้จริง ผมก็ยังคิดว่า ความคิด ในที่ ก่อนหน้านี้เขาโดนมาอย่างไรเขาคงไม่ลืมคนที่ เคยสนับสนุน หรือว่าเป็นแฟนคลับเขา ผมคิดว่าทุกอย่าง อาจจะมีทางคลี่คลายไปได้นะครับ ขอให้ทุกฝ่าย ใจเย็นๆนะครับ ถ้า มาตรการการขึงพืชนี้จะเอาอยู่หรือไม่เอาอยู่ ก็ติดตามเป็นช็อตๆไปเพราะ ทุกช่วงนี้ ก็จะออกมาทุกคาพยพ จะออกมา แต่เรามองจริงๆแล้ว ตัวที่มีปัญหาใหญ่ๆที่เขาดิวกัน ผู้ที่มาขัดขวางไม่เคยเอ่ยถึงและพูดถึงเลยปัญหานี้ เราก็พอรู้แล้วละว่า คนที่มา ต่อต้านหรือว่าเกิดม็อบต่างๆก็พอจะเดาทางได้ว่าเขาคิดยังไง เอาเป็นว่าสรุปให้ทันทีเลยว่า เขาขึงพืช ไม่ให้กระดิกตัวแค่นั้นเองครับ ขอบคุณครับ